สวัสดีครับ อยู่ในช่องพังขันเงินครับผม มาเบิ่งอาการของสาวขันเงินหิวกล้วยครับ เป็นใดครับ นี่ <laughs> ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยนะครับผม ตอนนี้กำลังสะหญ้าทิมครับพี่น้อง เพื่อสีดมหากินกล้วยครับพี่น้อง เอาละครับ นี่คือเป็นกล้วยของช่องพังน้ำหวานครับ เพิ่นบริจาคเพิ่นให้มาครับผม ช่องของพังน้ำหวานให้มาเมื่อเช้าครับ สองเคียครับ ก็เหลือบ่หลายครับ ให้ไปกินส่วนหนึ่งแล้วครับ ปันหลายให้กินไปอีกส่วนหนึ่งละ อีกส่วนหนึ่งก็เหลืออยู่นี่ครับ เบิ้งครับพี่น้อง อาการเขาหิวกล้วยครับพี่น้องเบิ้งครับ หอบหญ้าสะออกครับ <laughs> นี่ครับ ที่แรกควันหลายเอาหญ้าไปนี่ครับพี่น้องนี่ ติดกับรถซาเล้งควันหลายนี่ครับ มันนี้บ่ได้กินครับ สงสัยจะหิวแห้งโมโหดีครับ เอาหญ้านี่โยนออกโยนออกมันขวางทางครับพี่น้อง เพื่อสิซอกหา เพื่อสิค้นหากล้วยครับผม กล้วยอยู่หม้องใดน้อก็สิค้นหาเอาครับ นี่ครับ ควานหลายบ่ทันให้ครับผม เขาจะมีอาการจั่งซี้ครับพี่น้อง ของแซ่บบ่ได้กินเนาะ ของที่กินนะจะมันก็บ่แซ่บปานใด ของอยากบ่ได้กินจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ของบ่อยากผัดได้กินครับ <laughs> ก็ขอบคุณ FC ในช่องพังน้ำหวานนำเด้อครับเด้อ ที่ให้กล้วยแบ่งกันมากินครับผม ครับ ก็ได้บ่หลายได้สองเคียครับผม ก็แบ่งๆให้กันทุกเชือกครับ ของสุ่มท่าทรายเฮา ครับ อันนี้สาวขันเงินบ่ได้ไปไสครับ สาวขันเงินก็ยังอยู่ซุ้มท่าทรายคือเก่าครับพี่น้อง ปลอดภัยไร้กังวลครับผม น้ำท่าก็บ่ขึ้นแล้วครับผม น้ำลดนิดนึงครับ ขึ้นมาก็บ่ถึงแท้ มาบ่ถึงแท้แน่นอนครับ ครับ ของอยากบ่ได้กิน ได้กินของบ่อยากก็บ่แซ่บปานใดครับพี่น้องเบิ่งครับ กัดคำแล้วก็ถิ่มคำครับ เดินหน้าถอยหลังไปจั่งซั้นครับพี่น้อง สาวเฮาครับ <laughs> พู้นครับพี่น้อง ปานเลี้ยงอีหลานครับผม บ่เคยอยู่กับที่ครับพี่น้อง <laughs> ต้องพัฒนาโตไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ยืนย่างย่อยพร้อมครับเด้ครับพี่น้อง นี่บ่แม่นธรรมดาครับ ออกกำลังกายเด้ครับ สาวขันเงินเฮาต้องโยกออกกำลังกายเดินเอ็กซ์ไซส์ครับผม เพื่อออกกำลังกายแล้วก็เพื่อสิได้กินหลายๆครับ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับ ครับ เดี๋ยวควาญหลายสิเอากล้วยให้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ กล้วยอยู่บนรถครับ หวีงามครับ จ้าก่อนแล้ว จ้าสวยๆก่อน จ้าสวยๆ สวยๆ เออ อ่ะ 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 ให้ป้อนปากเหรอครับ ให้ป้อนปากเหรอครับ โอ้โห กินคำตุ้ยเลยครับพี่น้อง นี่ มีหลายวิธีครับ ให้การกินอาหารของช้าง เบิ่งครับ บ่ทันได้สั่ง บ่ทันได้บอกครับ หิวแฮงครับพี่น้อง <laughs> หิวแฮงครับ สาวขันเงินหิวแฮงครับ ได้หญ้าแก้มครับพี่น้อง ครับ เอาหญ้าเนเปียแก้มครับพี่น้อง นี่ เอาหญ้าเนเปียแก้มไปเรื่อยๆ เฮ็ดจั่งใดอีก อ่ะ อ่ะ เทิงกินหญ้าไปพร้อม กะเทิงกินกล้วยไปพร้อมครับ โอ้ หวัดดีจ้าเขาแล้ว อยากได้แล้ว อยากได้แล้ว <laughs> มือก็ยังบ่ทันได้ปล่อยหญ้าเด้ครับ อ้าปากหน่อยจะให้กินถั่วถั่วฮับบี้นะ บนสูง อ้าปากกว้างๆ อ้ากว้างๆ ทั้งเคี่ยวทั้งกินบ่ทันเหมิดไหมครับพี่น้องยังจะอยากได้อีกอยู่ อ้าปากอ้าแห้งดูฟันหน่อยว้ายล่วงแล้ว ยำจั่วจั่วจั่วครับพี่น้อง <laughs> อร่อยไหมจ้าคนสวยอร่อยไหม โอ้อยากให้อีกแล้วอยากอีกแล้วอยากอีกแล้ว ครับ เอา นี่ตรงนี้ คุณแม่ว่าอยากลอดท้องครับ จะพา FC ทุกท่าน เอา ลอดท้องเข้าไป ลอดท้องสาวขันเงินครับผมนี่ นี่ครับ นี่ลอดออกอากาศเลยครับพี่น้อง <laughs> เปิดลูกเปิด นี่ครับ อึบ อึบอึบอึบ มาให้ครบ3รอบครับพี่น้อง อึบ เดี๋ยวจะได้กิน นี่ครับ เสร็จแล้วค่ะ หลอดออกอากาศครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ สาวขันเงินกินต่อครับ เสร็จแล้วให้ลอดท้องแล้ว โอ้โหสวัสดีจ้าด้วยโอ้โห อ้าปากกว้างๆเลยอ้าปากกว้างๆเลย กว้างเลย เตะเข่าโกบับบับบับพี่น้อง <laughs> กินดีแห้งครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ด้วยครับเด้อที่น่ารัก ที่ ให้อาหารน้องช้างในมื้อนี้ กล้วยครับพี่น้อง เป็นอาหารเสริมครับ ที่กล้วยที่ช้างชอบที่สุดครับผมคือกล้วยนี่แหละครับ ขออีกครับพี่น้อง โอ้โห มาสู้ นี่ครับเราจะโชว์แขวโชว์ลิ้นครับ อ้าก่อนครับอ้าก่อนอึ๊บ นี่นะครับ กล้วยเข้าปากช้างครับพี่น้อง ยากแท้ที่สิคายถิ่มครับพี่น้อง กินดีแฮงครับพี่น้องเอ้ย ดีแต่มีหน่อย มีหน่อยก็ดีกว่าบ่มีครับพี่น้อง ครับของคุณยาย ของคุณแม่ที่ซื้อมา ควาญหลายยังบ่ทันได้ให้เบิดเด้อครับเด้อ ก็มีมาให้ซุมื้อครับ สิให้เอาเทื่อละน้อยครับ เหลืออีกบ่หลายครับผม เหลืออีกจักสองสามเครือครับ เดี๋ยวก็หมดแล้วครับ ควาญหลายสิให้กินมื้อละน้อยครับผม ว่ากล้วยสิเอามาซื้อมาบ่มไว้ครับผม เอามาบ่มไว้เพื่อให้มันสุก เป็นกล้วยดิบครับพี่น้อง มันจั่งกินได้หลายมื้อครับ ถ้ากล้วยสุกเอามาเลยกะกินได้เทื่อเดียวกะมื้อหลังมามันกะงอม มันกะบ่น่ากินครับ อันนี้ควาญหลายกะจัดแบบกล้วยที่หน่วยดิบอยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นหน่วยแก่ครับพี่น้อง โอ้ย อยากอีกแล้วครับ หมดแล้วครับลูก หมดแล้วจ้า หมดแล้ว หมดแล้ว ครับ ก็ใครอยากให้อาหารน้องช้างก็ติดต่อมาได้ในทางช่องของพังขันเงินได้เด้อครับเด้อ อยากเลี้ยงอาหารช้าง อยากซื้อกล้วยซื้อหยังให้น้องช้างเฮากินก็ติดต่อมาได้ในทางช่องของเฮาครับผม เดี๋ยวสิมีคลิปหน้าอีหยังนั่นก็ให้ติดตามกันต่อไปครับ ขอฝากช่องไว้นำแน่เด้อครับเด้อ ฝากช่องพังขันเงินไว้นำแน่เด้อครับ ฝากกดติดตามให้นำแน่เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเฮาไว้นำแน่ เพื่อสิได้มีคลิปใหม่ๆ มีกำลังใจในการถ่ายคลิปให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้ ทางช่องกับสาวขันเงินก็กล่าวคำว่า สวัสดีจ้า โอ้ย เฮ็ดงามครับพี่น้อง ไลน์ FC บอก ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ